สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับเกษตรศิลปินยามเช้าวันอาทิตย์ครับ ยี่สิบสาม มกราคม หกห้า นะครับ เป็นบรรยากาศ ฟ้าหลังฝนนะครับ ปรากฏการณ์ดาวค้างฟ้าครับ ดาวค้างฟ้านะครับ ด้านบนนะครับผม ท่าน จะเห็นบ้างไหมนะครับเนี่ย นานๆจะได้เห็นนะครับ ดาวค้างฟ้า โอ้ โดนเมฆบังนะครับ เมื่อกี้ยัง ชัดเจนอยู่เลยนะครับผม ดาวค้างฟ้า ฤดูกาล ผิดแปลกไปนะครับ ฤดูกาล ฝน หลงฤดูหรือมีพายุ เข้ามา ในช่วงฤดูหนาวนะครับ เหตุการณ์ของการเกิดพายุ เนื่องจากความกดอากาศของแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันมาก นั่นเองนะครับผม จึงทำให้เกิดพายุ ยิ่งความกดอากาศ ที่ ต่างกันเยอะมากสุด ความรุนแรงของพายุก็จะรุนแรงตามนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ โดยรอบๆนะครับ หลังห้องพักนะครับผม หลังห้องพัก วันนี้มาคุยกันโดย เห็นหน้านะครับ เพราะหลายคลิปที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เห็นหน้านะครับ ต้นไม้หลังห้องนะครับ ส่วน นี่ครับ แหนแดงที่เลี้ยงไว้นะครับ ส่วนหนึ่งก็ผม นำกลับไปเลี้ยง ที่บ้านนอกแล้วนะครับ ส่วนปลาเชิงดอยนะครับผม ส่วนนี้ก็ บัวและก็แหนนะครับ นี่ฝนตกเมื่อคืนนะครับผม น้ำค้างยังเกาะ บน ใบไม้นะครับ ดาวค้างฟ้าออกมาแล้วนะครับผม ออกมาแล้วครับ ท่านจะเห็นไหม เห็นแล้วครับเนี่ยตรง ก้อนเมฆนะครับผม เห็นไหมครับ ระหว่างก้อนเมฆนะครับ เป็นดวงจันทร์ที่ยัง เห็นอยู่นะครับผมปกตินี่ไม่ค่อยเห็นนะครับ จะลับไปแล้วครับแต่วันนี้นี่เกิดปรากฏการณ์ ดาวค้างฟ้านะครับผม ยังสามารถเห็นดวงจันทร์ ในตอนกลางวันได้เลยนะครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝนก็ ท้องฟ้าแจ่มนะครับวันนี้ค่อนข้างแจ่มครับ ไม่มีอะไรมากนะครับคุย สัพเพเหระไปนะครับ ทักทายทุกท่านกันนะครับ กับปรากฏการณ์ที่ ผิดแปลกไปนะครับฤดูกาล ของฝนที่เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นข้อดีส่วนหนึ่งสำหรับ การทำไร่ทำสวนนะครับหรือการปลูกป่านะครับก็ได้น้ำฝนมาช่วยนะครับผม ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่ง ซึ่งวันก่อนนี้ก็มีลูกเห็บตกที่แถว จังหวัดของผมนะครับโอ้ขาวโพลนนะครับปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับผม ได้เห็นปีนี้นะครับ เหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะครับคิดว่าเป็นหิมะนะครับแต่ว่า ไม่ใช่นะครับเป็นลูกเห็บ ที่ ตกมาเยอะมากนะครับเหมือน หิมะเลยนะครับผม นี่แหละครับ ปรากฏการณ์ที่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในยุคนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ